วันนี้ก็ ยังมีเวลา ช่วงเย็นจะมีกิจกรรมงานบุญ เจ้าภาพก็เลย พามาเที่ยว มาศึกษา เรือประมง ของพวกหาปลา อยู่ ตก เป็นธรรมชาติวิวทิวทัศน์ อีกแบบ นี่ก็เป็นช่วงลง น้ำลด ท่าเรือ ท่ารถท่าอากาศยาน ท่าทั้งสามเป็นที่สำหรับขึ้นลง เพื่อจะเดินทาง ไปในจุดหมายต่างๆ ท่า เป็นที่ขึ้นที่ลง ที่จอด ของเรือของรถ ท่าโพก็คล้ายๆกัน ท่าโพเป็นที่ขึ้นลง สำหรับผู้ที่จะเดินทางข้ามภพข้ามชาติ ท่าโพเจริญธรรมก็มาจากตรงนี้แหละ ความหมายคล้ายๆกัน เป็นที่ขึ้นที่ลงมา สร้างบุญบารมีทั้งหลาย มีพระพุทธ เป็นเรือใหญ่ มีพระธรรมเป็นเครื่อง อาศัย มีพระสงฆ์เป็น กัปตัน พระสงฆ์นี่ก็เปรียบเสมือนกัปตันผู้ขับเรือ ที่จะพาผู้โดยสาร <laughs> ข้ามฟากข้ามฝั่ง แห่งภพชาติ ความหมายที่แท้จริงก็มาจากตรงนี้แหละ ท่าโพเจริญธรรม ที่มองเห็นไกลๆเขาเรียกว่าเกาะชุมพร เกาะชุมพร พอใส่แว่นตา ธรรมดาแต่ว่ามันถูกแดดมันก็เลยเปลี่ยนสี กันแสงแดด อาจจะแลดูไม่สุภาพ แต่ว่าเพื่อสุขภาพตาที่ ดีก็ต้องใส่ อากาศดีมาก ช่วงนี้ ตอนนี้ยังไม่มีเรือออก เขาจอดอยู่ ที่ฝั่ง ก็มีโยมอุบาสกมานี่โยมอุบาสิกาไม่ได้มาด้วย อุบาสกทายกวัด ที่มาด้วยกัน โทษที ยัง ให้ดู สำหรับคนที่ไม่เคยมา มองดูเห็น ครั้งแรกเป็นครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาจุดนี้ จังหวัดชุมพร ส่วนมากก็จะผ่านไปในรอบนอกไม่ได้เข้ามาในตัวเมือง ในวันนี้เป็นโอกาสพิเศษ ได้เข้ามาชมธรรมชาติแล้วก็ สิ่งแวดล้อมในจุดนี้ จุดเป็นทายกวัด <laughs> ยกวัด นี่เป็นยานที่พามา อ้าวนี่ก็แค่นี้ก่อน